สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนที่กำลังติดตามเพจของ KruMayaInspre เจ้าหญิงแห่งแรงบันดาลใจกันอยู่นะคะสำหรับวันนี้ครูมีเรื่องราวดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้มีเรื่องอะไรนั้นนะคะ ครูก็อยากจะแบ่งปันประสบการณ์ตรงจากตัวเองนะคะ มาให้ทุกๆคนได้ฟังกัน เรื่องมีอยู่ว่านะคะ ถ้าหากวันนี้เรารู้สึกหนักอกหนักใจในเรื่องบางสิ่งบางอย่าง เราลองมาปล่อยวางด้วยการให้อภัยนะคะ แล้วลองดูว่าเราจะเบาสบายขึ้นหรือเปล่านั่นเองนะคะสำหรับใครที่ ลองเข้ามาในเพจของครูแล้วนะคะ ก็ใครที่เข้ามาแล้ว ไป EP ที่เท่าไหร่กันแล้วนะคะ ก็ลองย้อนกลับไปฟังดูได้นะคะ ว่าแต่ละ EP นั้นนะคะ ครูได้ใส่ ความ เปลี่ยนแปลงของแต่ละ EP นั้นมาได้อย่างไร และทุกขั้นทุกตอนที่เปลี่ยนแปลงมาได้นั้นนะคะ ครูได้ประสบการณ์ตรงมาจากตัวเอง แล้ววันนี้ก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวมาเล่าให้กันฟังอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเรื่องนี้เราก็มาเน้นย้ำในเรื่องของการให้อภัย ถ้าเราไม่ให้อภัยบางสิ่งบางอย่างหรือทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เราจะรู้สึกเป็นอย่างไรนะคะ ก็เมื่อก่อนนะคะ ครูก็มีภาวะนะคะที่ สูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างไปนะคะ แล้วก็ รู้สึกเครียดแค้น ใช้คำว่าเครียดแค้นเลยนะคะ กับการกระทำของคนอื่นที่มากระทำกับเราแบบนั้นนะคะ แล้วก็ เราก็แบกความรู้สึกนั้นไว้ตลอดเวลาว่าทำไมเราต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ทำไมเราต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้นะคะ แล้วก็เราเองเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าโอ้โหนะคะ ในความเจ็บปวดนั้นเนี่ย เราเจ็บปวดมากมายเหลือเกินนะคะ แล้วก็ตลอดเวลาที่เราทุกข์อยู่นั้นนะคะ เรามีอีกหนึ่งคำที่ เราแบกไว้ก็คือความเครียดแค้น ความชิงชัง ความโกรธ ความเกลียดนะคะ แล้วก็การโทษตัวเองนะคะ สารพัดปัญหานะคะ ที่รุมเร้าเข้ามานะคะ แล้วเราก็ เป็นเพราะเราหรือเปล่านะคะ ก็เฝ้าโทษตัวเองอยู่อย่างนั้นนะคะ ว่าเป็นเพราะเรา เป็นเพราะเรา เป็นเพราะเรา แล้วก็เป็นเพราะเขา เป็นเพราะเขา เป็นเพราะเขา เขาเหล่านั้นจะเป็นใครก็ได้นะคะ คนที่เข้ามาทำร้ายเรานะคะ แล้วเราก็รู้สึกเจ็บ รู้สึกปวด แล้วก็รู้สึกแบกรับปัญหาต่างๆนั้นไว้อยู่ในอกในใจคนเดียวนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า โลกทั้งโลกมันไม่เคยให้ความสุขให้ความสดใสเราเลยนะคะ ทีนี้นะคะในระยะเวลา 2-3 ปีนั้นที่เราแบกทุกข์อยู่นะคะ เราก็เริ่ม เจ็บป่วยนะคะ พอเริ่มเจ็บป่วยปุ๊บนะคะ เราก็มีภาวะหลายๆอย่างรุมเร้าเข้ามานะคะ การเงินการงานสะดุดไปหมด การเจ็บป่วย แล้วก็ตัวเองที่เคยสดชื่นนะคะ ที่เคยกระปี้กระเป๋านะคะ ที่เคย เขาเรียกอะไร ที่เคยสมองนะคะ วิ่งแล่นอยู่ตลอดเวลาในขณะที่เราคิดไอเดียนู่นนี่นั่น แต่มันก็สะดุดไป แล้วก็ไม่มีความรู้สึกว่าไม่มีอะไรดีเลย เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ แล้วอย่างเงี้ยอยากให้เพื่อนๆนึกถึงนะคะว่า เราแบกกระสอบทรายหนักๆนะคะ คำว่าเครียดแค้น คำว่าโกรธนี่นะคะ แล้วก็ชิงชังหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ในความไม่ให้อภัยใคร แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเราไม่เคยให้อภัยตัวเอง เราก็แบกไว้อยู่อย่างนั้นนะคะ แทนที่เราจะคิดอะไรดีๆ คิดอะไรง่ายๆ แล้วก็ชีวิตเราพุ่งทะยานไปข้างหน้า หรือขึ้นในที่สูงแบบสบายๆ แต่เราทำแบบนั้นไม่ได้เลยนะคะ พอจะเดินไปเราก็หนักถอยหลังกลับ เดินไปหนักถอยหลังกลับอยู่อย่างเงี้ยนะคะ จนวันหนึ่งนะคะ เราได้มาฟัง เรื่องราว เราได้มาฟังบางสิ่งบางอย่าง แล้วเรามา เข้าใจของคำว่าให้อภัยนะคะ คำว่าให้อภัย นอกจากให้อภัยคนอื่นแล้ว เรายังต้องให้อภัยตัวเองด้วยนะคะ ในสิ่งที่เราผิดพลาดไป แล้วก็คนอื่นที่มาทำร้ายเรา เราก็ให้อภัย แล้วก็วางมันลงซะ แล้วทีนี้นะคะ การที่เรามาทำแบบนั้นเนี่ย เราใช้ระยะเวลามากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจของแต่ละคนนะคะ ว่าเราจะปล่อยจะวางได้เร็วแค่ไหนนะคะ ส่วนครูเองเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ ใช้เวลาพอสมควรก็วางได้นะคะ จากที่เราแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในกระสอบทรายแล้วเราแบกไปนะคะ เราก็วางลง พอวางลงได้แล้วเราก็รู้สึกเราเบานะคะ พอเราเบาแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือการให้อภัยตัวเองนะคะ การให้อภัยตัวเองเนี่ยเราจะไปโลดเลยนะคะ แล้วก็ไอเดียทุกอย่าง ความคิดทุกอย่าง แล้วก็ การทำงานทุกอย่างมันล้อไปกับจักรวาลหมดเลยนะคะ มันล้อไปกันกับการกระทำที่ดีๆที่บวกๆนะคะ แล้วทีเนี้ยชีวิตของครูก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้นะคะจะยังไม่สำเร็จ 100% แต่ที่เราได้สำเร็จทันทีคือความสุขใจนะคะ พอเราวางลงทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่เราได้กลับมานั้นก็คือความสุขใจ ฉะนั้นอย่าลืมลองไปฝึกกันนะคะ ทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำค่ะ